มันทุกเรื่องอ่ะก็มันดีทุกเรื่อง
ผลที่ได้อะมันก็ มากกว่าที่เรา คาดหวัง
ช่วงที่ว่ามันดีขึ้นมาปิดตาก็คือช่วงที่ผมมาทานบีลีฟเฮิร์บนี่แหละ
กินแล้วกินแก้วแรกแล้วปุ๊บมีความรู้สึกว่า ไอ้ มันเป็นขนลุกอ่ะ ดีใจที่สุดก็คือมันบะมีร่างกายบ่ปวดบะมีโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย ดีใจที่สุดอ่ะ
ถ้า เราเป็นโรค ก็อยากให้ลอง บีลีฟเฮิร์บดู บางที สิ่งมหัศจรรย์อาจจะเกิดขึ้นได้นะ
ถ้าจะให้สุขภาพดีต้องดื่มบีลีฟเฮิร์บค่ะ